รถตู้มาจากบกสของบนบนช่องมิกครับแล้วต่อช่องมิกความเต่ามาดีแบบเซครับโซเฟอร์รถตู้ีครับพี่ชื่ออะไรครับชื่อปอนครับพี่ปอนนะครับรถตู้พีปอนครับอยู่ประจำด่านะะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะใช้บริการได้ครับครับ ตาคงสาลีสำเนองามเหลอือสุทพันละนาผูดมใส่บ่แก้วน้ำทาสมสาวป่าสามีสุขทั้งป่วเหตุแวนแดนใดหาใส่เทียบทันน้ำของน้ำคานประสานกอดใจเมืองโล ใจยาผุ้ลี้พีนนี้ยังฝังในสวงเวียงจันทร์เสียงควางจากมาเสมหวงคืนนั้นลาตรีเสดสันเวียงจันทร์นครคนลวงใจหลายล้านดวงขอน้อมนมัสการบอลีคำใสคำมวลน ทบทวนให้ใจไห้ฝันสวรรค์เขตติศสาละวันตำนานเมืองใดโนเศร้าจำปาเป็นขาวสาวลาวพี่น้องคิดทอดเสกองงอนน้องงามเทนอเจ้าอันตะเบือยะเออ เย็นแล้วอายหายโศกเศร้าบ่อนพระองค์เสนเมืองเก่าให้คู่เมืองลาวไปกาลนา